รถไฟฟ้าทุกสถานีนะคะจะมีบันไดเลื่อนไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางค่ะแต่ว่าสำหรับกลุ่มผู้พิการที่ต้องเดินทางด้วยวีลแชร์นะคะบันไดเลื่อนไม่ใช่คำตอบสำหรับพวกเขาค่ะแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการคือลิฟต์โดยสารสำหรับการขึ้นลงนะคะซึ่งในขณะนี้ค่ะตามรถไฟฟ้าต่างๆในกรุงเทพมหานครนั้นมีเพียง12สถานีเท่านั้นค่ะที่มีลิฟต์โดยสารไว้คอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขา กลุ่มคนพิการในกรุงเทพมหานครนะคะมีถึงกว่า 50,000 คนค่ะแต่สาธารณูปโภคต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆกลับมีให้พวกเขาอย่างไม่เพียงพอนะคะกลุ่มคนพิการเองก็เลยอยากฝากคำถามถึงเรื่องการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาไปยังผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ
เรื่องของคนพิการและผู้สูงอายุก็อยากจะฝากด้วย เพราะว่า เราก็ยอมรับความจริงแล้วว่าสังคมเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุ นั่นหมายความว่าเมื่อมีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ มันก็ตามมาด้วยความพิการเช่นกันนะครับ ประเด็นนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่า ไม่งั้นจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต
โดยส่วนใหญ่เขาก็จะถามคำถามเหมือนกับประชาชนทั่วไปที่จะทำอะไรให้กับประชาชน คนพิการก็เหมือนกันครับ หากท่านใดได้เป็นผู้ว่าเนี่ย ท่านคิดยังไงที่จะหรือท่านจะทำอะไรให้กับคนพิการในกทม.
ก็อยากฝากไปถึงท่านที่สมัครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับว่าชีวิตของคนพิการเนี่ย จะสามารถออกมาสู่สังคมได้อย่างไรทำอย่างไรจะให้คนพิการเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตเหมือนกับคนอื่นในสังคมได้เรียนหนังสือมีงานทำสภาพแวดล้อมเนี่ยเอื้อสำหรับคนพิการจะทำอย่างไรครับ
ทีมข่าว Komchadluek tv ขออาสานำคำถามจากกลุ่มคนพิการไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมค่ะ
คือ ผมตั้งใจจะติดลิฟต์ ให้สถานี BTS ทุกสถานีนะครับครบถ้วน มีที่ต้องติดประมาณ54ตัวนะครับ ได้จัดสรรงบประมาณเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคณะกรรมการสัมปทานซึ่ง มหาดไทยเป็นประธานนะครับ ได้ตั้งคำถาม ว่า กทมสมควรที่จะติดตั้งให้กับ BTS ซึ่งเป็นเอกชนหรือไม่นะครับ เพราะในส่วนต่อขยายของกทมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ก็มีการตั้งคำถามอย่างนี้ ก็เลย ล่าช้าไปเยอะมาก แต่เมื่อ ประมาณเดือน 7 เดือน 8 ปีที่แล้ว ผมบอกว่าจบกันทีรอไม่ได้แล้วเพราะผมได้สัญญาพี่น้อง ประชาชนผู้พิการไว้เยอะมากว่าจะติดตั้ง ลิฟต์ในทุกสถานีนะครับ แล้วก็ก่อนผมหมดวาระ ก็ได้ดำเนินการ ที่จะ จัดหา ผู้รับเหมาที่จะติดตั้งแล้วนะครับดังนั้นไม่ช้าไม่นานนะครับคงจะเสร็จเรียบร้อยซึ่งเป็นข่าวดี ในส่วนของแท็กซี่คนพิการนะครับ ผมได้มีแท็กซี่คนพิการเป็นคันแรกในประเทศไทยนะครับ ในขณะที่หลายๆประเทศมีมาแล้วนะครับผมให้บริษัทกรุงเทพธนาคม ลองทำมา1คันก่อน แล้วก็เป็นที่นิยมมาก ไม่ใช่ ผู้พิการเท่านั้นนะครับแต่ว่าผู้สูงอายุอยากใช้แล้วก็ หญิง ตั้งครรภ์แก่ก็ใช้ได้นะครับ ก็เป็นนโยบายของผมครับที่จะเพิ่มเป็น100คันครับแต่ก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่า ความต้องการคงมีมากเหลือเกินกทม.นำร่องได้ มีรถในจำนวนหนึ่งให้ได้แต่ว่าในที่สุดแล้วก็อยากให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทด้วยนะครับเพราะว่า งานนี้นี่เป็นงานใหญ่มากอยากให้ภาคเอกชนตั้งบริษัทของตนเองมีแท็กซี่ผู้พิการของตนเองด้วยนะครับมันจะได้ ทั่วถึงมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ครับจริงๆวันนี้มันน้อยนะเวลาเขาจะไปไหนมาไหนอย่างเนี้ย คือผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาแล้วก็ดูกันจริงจังนะครับของพวกนี้เนี่ยบางทีมันประกอบไปกับเรื่องของจักรยานด้วย แต่ว่าวีลแชร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้ ที่สาธารณะ ที่ถึงเวลาที่เราจะต้องจริงจังกับมันนะครับ จริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่การ ขึ้นรถไฟฟ้าการใช้รถสาธารณะก่อนนะครับ ของเราในบางครั้งเวลาเราขึ้นรถเมล์ก็คงยากมากนะครับก็ มันอาจจะแก้ไม่ได้ง่ายมากแต่ว่าถ้าอะไรที่มันทำได้ง่ายเช่นการมีลิฟต์การมีอะไรที่มันขึ้นไปบนทางรถไฟฟ้าได้นะครับก็จะช่วยเขาได้ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และก็เรื่องสำคัญ เพราะเขามีสิทธิในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกัน
คนกรุงและกลุ่มคนพิการได้คำตอบจากผู้สมัครผู้ว่ากทมในเรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับกลุ่มคนพิการแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากฝากคำถามส่งมาได้ทาง Twitter @ระวังภัยติดแท็กฝากบอกผู้ว่าหรือทาง Facebook และ YouTube ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ทีมข่าว Komchadluek tv จะอาสานำคำถามไปถามผู้สมัครผู้ว่ากทมในช่วงคนกรุงขอคำตอบสิทธิกรปลักกำนนถ่ายภาพทันชนกศรีธเนศชัย Komchadluek tv รายงานค่ะ